สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ เดี๋ยวผมลดเสียงก่อนนะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะผู้ชม ผมไม่ได้เล่นสักประมาณ 2-3 เดือนได้นะ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากเลยนะเราเล่น ใครอยาก add ผม add ได้นะ แต่ผมไม่รู้หรอกว่าใคร ผมจะลองเล่นให้ดูนะ ว่าฝีมือมันต่างกันหรือเปล่า ฝีมือต่างจากรอบที่แล้วที่ผมเล่นไปนะ ดาบคาตานะฟรีนะผู้ชม ไม่รู้ว่าผู้ชมเขาได้ยังนะ ถ้าได้แล้วก็บอกด้วย ไม่รู้ว่าหายยัง ยังไม่หาย ยังไม่หาย จะไม่หายนะ รีบรีบเอาด้วยนะ อันนี้ได้มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว ใช่ปะที่จะไม่ผิดนะ จะไม่ผิดได้แล้ว นี่ไง นี่เราจะใช้มอเตอร์ไซค์นี้นะ เราจะทำ challenge อะไรนี่ โอเค ผมเป็นคนที่ชอบเงียบนะ ผมไม่ชอบคุย ผมคิดอะไรไม่เยอะหรอก เอ๊ะสมได้ฟรีสองอัน เออ ช่างเถอะ เนี่ย อันนี้เกือบได้แล้วนะ อีกนิดเดียว อีกหนึ่งอันผมได้แล้ว ผมจะเล่นโหมดอะไรดี โหมดนี้แหละนะ โหมดนี้ผมจะอ๋อไม่มีอะไร ผมจะเริ่มเล่นนะ ผมจะเล่นเป็นคู่แล้วกันนะ เริ่มเลย ว้าวอันนี้มาโหดอยู่นะ แต่ก็ ผู้ชมเห็นมุมใช่ไหมเห็นผม แต่ผู้ชมไม่เห็นมือนะ ไม่เห็นมืออยู่แล้วแหละ ถ้าเห็นต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งถ่ายแล้วกัน แต่ผมไม่เอา ผมใช้ Facebook นะ ผมจะลงที่ไหนดีอะไม่อยากเรียกว่าผมอะอยากเรียกว่าเรามากกว่า อะ เราจะลงไหนดี ลงจุดรวมพลแหละ ฟังด้วยโอเครับทราบนี่อ๋อหรือไปใช้นี่ด้วย ใช้บอร์ดนี่ด้วย ไม่รู้คุณผู้หญิงกากากมากเลย เฮ้ย มีคนลงตีนึงบ้า ลงคนเดียวมาที่เห็น เอามาคนเดียวมาคนเดียวหรือสองคน จะไม่ผิดมาคนเดียว ไม่แน หรอกนะอาจจะมาสองคน แต่น่าจะมาแหละ เฮ้ยขอนั่งมุมดีๆก่อน โอเค ผมจะเงียบยาวเลยนะ นั่นไงเขาเห็นแล้ว เปิดไมค์อะไร ไปหนึ่ง ไม่เปิดไมค์อะไรเนี่ย เฮ้ยผมจะลองตอบว่ารู้จักผมไหม
โอ้ยเน็ตกินว่ะ เน็ตกินต้องปิงว่ะ
เฮ้ยตาย
รักเลย
ช่างเถอะ เราจะยอมตอบเราจะตอบคนนี้นะว่า
หาไง
รู้จักคนดังไหม <laughs> ไม่ใช่คนดังหรอกนะ ผู้ติดตาม700นั่นไงหลังมา หลังมาตายตาย เรียบร้อย
แรงรถแน่เลย
แรงรถ เอ๊ะ หรือว่านี่ เสียงแปลกๆเสียงคุ้นๆ ช่างแปลก <laughs> อ้าว อะไร มีปัญหาอะไรเปล่า ช่างเถอะเลย อุ้ยโหดอยู่นะชนะมา20 ครั้ง แต่ถามก่อน <laughs> มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยโหดน่าดูเลยอ่ะ ใส่ตัวแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ18 บวกอ่ะ เสียงยาวเกินผมลดเสียงดีกว่า ผมจะเล่นจริงๆจังๆเลยนะจริงจังเลย จะลงไหนดีเฮ้ยลงวงฟ้า คุณหญิง โอเคลงน่าจะไปบ้านเราแล้วแหละโอ้มาโคตรเยอะเลย มาอยู่ โอ้ ตายแน่ เก็บปู ไม่ใช้ อ้าวเน็ต เรียบร้อย เน็ตหรือเขาออกเขาเน็ตไม่ดี เขาเน็ตไม่ดีเองเขาไม่ได้ออก เขาเปลี่ยนเอง รอดไหมเนี่ย โอ้โห ได้ยินเสียงไหมเนี่ย <laughs> ใครลบยังไม่มี อ้าว ชิ โอ้ย โอ้โดนสไน เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อย เรียบร้อยออกดีกว่า เรียบร้อย โอเคผมออกละ ผมเล่นกับเพื่อนได้อยู่ ผมจะเล่นแค่นี้ก่อนนะผม เพื่อนโคตรกากรวมเราด้วย <laughs> ผมแค่นี้แหละผมไม่ถ่าย YouTube ต่อแหละเราเล่น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 1,000 ผมไม่รู้หรอกเปิดหน้าหรือเปล่า
Comes to the Garcias, I'm the good boy.
แต่ ผมจะเปิดหน้าแต่ใส่หน้ากากนะผู้ชมเราเล่น ขอให้กดติดตามให้ถึง 1,000 ไวๆด้วยนะ ผมไม่รู้ผมจะได้อะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า